ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยารับเจาะร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะให้นักเรียนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในอนาคต เจาะคิ้วนะคะใครอยากเจาะมาหาป้านะ ที่ร้านใช้เข็มใหม่กับทุกคนค่ะ มากันได้เลยนะคะ ทุกมหาลัยนะ เด็กมัธยม เด็กประถม เด็กมหาลัยเช็คอินที่นี่นะคะ มาหาป้านะจ๊ะ ป้าเจาะดีเจาะสวยนะ ไม่เจ็บด้วย กล้องเข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะที่รักจ๋ามาดูระยะเข็มกันเลย จะได้รู้ใครอยากเจาะจะได้รู้ว่าตัวเองจะรู้สึกอย่างไรบ้าง one two เป๊ะจ้า นี่คนนี้เขามีอาจารย์มาคุมด้วยนะคะ อาจารย์บอกว่าศิษย์เอกค่ะ มาคุมค่ะใครอาจารย์หน่อยสิอาจารย์ แกล้งหยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวจะ
หยอกหยอกหยอกจ้า ป้าหยอกนะจ๊ะเด็กๆไม่มีอะไรมาก ป้าเป็นคนขี้เล่น ป้าเป็นคนตลกอย่าตื่นเต้นสิลูก ถ้าตื่นเต้นแล้วเลือดมันจะสูบฉีดนะจ๊ะทำตัวเองปกติ เจ็บเป็นปกติลูก สวยเป็นปกตินะ สวยเป็นปกติ สวยแล้วสวยอีก สวยแล้วสวยอีก สวยเวอร์สวยวังเห็นไหมไม่เจ็บเนาะ บอกว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บค่ะ อยากเจาะมานะคะ